สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาแล้วก็ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้นะครับก็ได้มาต่อนกเขาใหญ่อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ 30 นะครับ กรกฎาคม 2564 ครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งครับมาคนเดียวครับวันนี้ นะครับ เจ้าหนองแปนสองเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ ขึ้นต้นประจำการแล้วนะครับ เดี๋ยวรอชมครับพี่น้องว่าจะได้ตัวไหมนะครับ ตรงนี้ยังไม่เคยมานะครับ เอาละครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เหยียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสียงใหญ่คูอ่างครับ โอ้ยลุ้นเกือบตายครับ เหนื่อยเลยครับพี่น้อง นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้กำขาแล้วนะครับ ในรอบอาทิตย์นี้นะครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ โอ้ย เดี๋ยวเอาลงมาดูตัวครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวชมตัวพร้อมกันครับ นะครับ พี่น้องครับนะครับ ตอนนี้เจ้าน้องแปนสองนะครับ ทำได้แล้วครับ เสียงใหญ่คู่อ่างเลยนะครับ โอ้ดูตัวครับพี่น้อง ดูลายครับ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มากครับ เต็มมือเลยนะครับ เสียงใหญ่คู่อ่างนะครับ เดี๋ยวมีของดีไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวขอ เอาออกจากพเนียดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ นี่ครับหน้าตาโอ้สุดยอดครับ นี่นะครับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ใส่กรงไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ดีครับไม่ดิ้นเลยนะครับ ดิ้นนะครับ เพิ่งได้มาเมื่อกี้นะครับโอ้ นี่แหละครับดูนะครับลักษณะตัวตนดูลายครับ เสียงใหญ่คูอ่างเลยนะครับ แต่ไม่มีของดีนะครับ บัวแต้มไม่มีนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามนะครับ รับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ